สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาดู รถแมคโครรุ่น 200 นะครับ เดี๋ยวจะจัดไปให้อาจารย์ออสขับสักหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองดูคันนี้ก่อนนะครับ นิ่มดีมากครับ เอเย็นครับ เอเย็น เดี๋ยวไปอยู่กับจานโอแล้วกัน เดี๋ยวผมจะลองรถดูก่อน
อ้าว
อะไรอาจารย์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะลองดูครับคันนี้ SK 200 ครับ รุ่นอะไรรุ่น 9 เหรอ
รุ่นเก้ารุ่นเก้า
ใช่ไหม
ตัวแรกของไทย
907 นะไหม
ใช่รุ่นเก้าครับรุ่นเก้า
9เดี๋ยวลองให้ดูครับ
อันนี้รุ่นเก้ารุ่นเก้า อู้ใบใหญ่มากครับ ช่วงล่างนี่เต็ม เอ้ยเนาะพี่น้อง จัดไปอู้ทำสีใหม่นี่ แหววครับแจ๋วเลย การทำงานนี่เร็วมาก การทำงานครับอู้เร็วครับ โอ้ ชอบช่วงล่างช่วงล่างนี่ใหญ่มากครับเนี่ย เร็วเร็วครับเร็ว แจ๋วแจ๋ว โอ้มีไฟสปอตไลท์บนหัวด้วย เมือง โอ้ช่วงดิน โอ้เร็วเร็วครับเร็ว ขนาดผมขับพอได้แต่ดูว่ายังชอบเลยครับเนี่ยผมว่านะ เมือง โอ้เร็วครับเร็ว ตัวเดินนี่ สุดยอดครับข้างล่างช่วงล่างใบใหญ่ด้วย เดินบิดสบายเลยครับ จะเดินแรงครับจะเดินแรง ช่วงล่างใหญ่ๆ น่าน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  อันนี้ปิดฝากระโปรงด้วยครับนี่ ดู เออท่าทางจะติดใจแล้ว
ดีมาก
โอ้ ผมดูนี่ผมยังชอบเลยยังชอบเลยนะก็ได้ยินถ่ายนะ
ฮะ คือไหม
โอ้
เร็วเลย
โอ้ยังเร็วเลยโอ้
ขับนิ่มเลยอะ
ตายจานรถนี่
เสียงเครื่องยังนิ่มเลยเนี่ย ยังนิ่มเลย
อ๋อ เอนี่เย็น
ขับดีกว่า120อีก
ดูท่อนี่ระบบข้างในนี่ คลิปดูข้างในครับภายใน แอร์หนาว แอร์เย็นไหม
เย็น
ขนาดไม่มีฟิล์มนะ นะครับนี่
นี่ช่องอะไรนะครับ
PP Tractor ค่ะ
ฮะ
PP แท็กเตอร์
PP Tractor
PP
แท็กเตอร์
Tractor อ๋อลองเข้าไปดูช่องเจ๊แกด้วยนะครับ
ครับผมนะครับ
แกบอกว่าไม่ค่อยมีคนเข้าไปดูเลยครับลองเข้าไปดูหน่อย
ครับ
ชื่อช่องอะไรนะเจ๊
คุณค่ะ
PP แท็กเตอร์ครับ
PP Tractor
ครับผมฝากด้วยครับผมนะครับ
อ๋อครับ
เอา FC เขาอยากดูแล้ว
เจ๊ต้องตั้งชื่อว่า เจ๊จะตั้งชื่อว่าอะไร
คันนี้เหรอคะ
คลิปอะชื่อคลิปอะ
ชื่อคลิปนะ
คลิปนี้เหรอก็907บางคู
ฮะ
907บาง
บอกเลยว่าทีมงาน
แล้ว
อ๋อ
บอก
ใครมาลองคะเนี่ย
ต้องบอกว่าวันนี้มาดูเสียตินมาลองแมคโคร
ครับเสียตินทีมงานโทรหนึ่งนี่
โอเคค่ะ เสียอะไรนะ
<laughs> เสียติน
เสียติ้น
ครับ
เสียติน
นี่ครับนี่เจ้าของ YouTube ช่องรถดำสวยๆจารัต
รถดำ
รถดำสวยๆจารัต
เจ๊เกไม่เคยเข้าไปดูหรอวะ
รถดำสวย
รถดำ
ดำสวยๆจารัส
สวยๆจารัต
จารัส
ครับ
โอเคค่ะ
อ้าว
เอาเสื้อมาให้แกดูว่า
เราก็ได้รู้จักช่องจารัส
เสื้อแขนยาวอ่ะ
อ่ะอยู่กับพี่
สรุปแล้วว่าคันนี้โอเคไหมคะ
แล้วพี่ยังไม่สต็อปเด้อ
เยี่ยมมากเลยไหม
ขับดีอยู่ครับแต่ผมจะวิ่งดู หลายๆคันก่อนครับ ต้องดูหลายๆคัน ขับดีอยู่ ขับนิ่มมากเลยครับ สุดยอดเลยอะ เสียงเครื่องไหม เดี๋ยวพามาดูเครื่องครับ เครื่องไม่ซูครับ เจ๊บอกว่าน้ำมันวันละ 2,000 รถช่างไงเขาเป็นช่าง เขาต้องทำถึงอยู่แล้วครับ กิ๊กเลย แอร์เย็นเจี๊ยบ พร้อมไปใช้งานเลยครับ ไปลุยงานได้เลยคันนี้ ดูแพกันหน่อย แพกันโหครับ ดูเหมือนจะซ่อมง่ายมากเลยเนาะ มอเตอร์สวิง โอ้ ขับดีขับดีอยู่ บูมก็มีดามตรงนี้ครับ ปกติเลยโคเบไม่ว่าจะ200 120ไหม เกือบทุกคันเอกลักษณ์ของเขาเนี่ย ไปดูช่วงล่างกันหน่อย โซ่เต็มครับปอกเก็ตเต็ม เจ๊เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
คน อยู่
ฮะ อยู่ขอนแก่นเหรอ ใช่ ฮะ เอ๋
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
อ๋อแคเรียแตก
เปลี่ยนลูกเดียว
มาร์คทูมันขับดีอยู่แล้ว เดินยากมากครับเพราะว่า มันติดขา เดี๋ยวขึ้นไปดับเครื่องก่อน เร่งไม่สุด พอมันเร่งแล้วคันเร่งมันเหมือนมันตบมาคืนไหม อู้เด็กขับดีอยู่ครับ เจ๋วเลย ใหญ่ด้วยอู้รุ่นนี้นี่สุดยอดเลย เอาไปตักดินขายครับ จานโอบอกว่าเร็วครับเร็วนี่ ใช่ไหม
ต้องไปขุดดินแล้วดึงยก
<coughs> สบายเลยเนาะ มาดูเจ๊กันหน่อยช่องเจ๊ เดี๋ยวให้ดูเข้าไปทุกคนเข้าไปดูติดตามช่องเจ๊ด้วยเด้อ ตามช่องเจ๊กันด้วย ช่องอะไรนะครับ
BP Tractor ค่ะ
ฮะ
BP Tractor
BP ภาษาไทย
Tractor
หรือภาษาอังกฤษ
นั่นแหละ ได้หมดเลยค่ะ
ไม่ใช่ดิมันต้องภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมด
ใช่ไหม
ใช่
BP Tractor
ค่ะ
อ๋อ ลองเข้าไปดูครับเจ๊ก็จะมีอะไรให้ดูบ้าง โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกคันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม